สวัสดีครับ มาดูโกโก้ทางร้านกันนะครับผม
อีกทีหนึ่งได้บอก
โกโก้วิปปิ้งครีม ใครอยากได้สูตรทำถามได้นะครับ
อันนี้ได้โทรบอกนะ
มันก็สูตรใครสูตรมันนะเนาะ แต่ละคนแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกัน
คนหนึ่งจะแบ่งคนหนึ่งก็ค่ะ
มันก็เหมือน
ไม่ได้เราอุตส่าห์ค้นพบกว่าจะค้นพบ
มัน อ่าได้ได้ได้ไม่เป็นไรแม่ค้าไม่ให้ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เสียใจกัน
เราไม่อยากบอกไป
ทุกมันก็เหมือนผัดกะเพรานี่แหละอยู่บ้านแต่ละบ้านเขาผัดก็ผัดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนสีบางร้านเค็ม
เออ
อยู่ตรงไหนนะ
เขาทำ
อยู่ไหน
ไม่เหมือนร้านไอนาวา
ไอ้เนี่ยบางทีคีโมอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรื่อง ถ้าถ้าจะมีได้เรื่องหน่อยเออคือมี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 อยู่แต่ว่าไม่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 กล้าบอกชื่อร้าน เรากำลังถ่ายคลิปร้านตัวเองอยู่ อ่ะร้านไม่ดีก็ไม่บอก
ไม่มีไม่มีมีแต่ร้านดีๆ
ไม่มีไม่มีไม่มีร้านอะไร
ทุกร้านดีและอร่อยหมด
ไปไหน
เอาโชว์แล้วนะ
โตแล้วเหรอเอาเหรอ
โชว์แล้วนะ